รับชมข่าวสารในวงการบันเทิงจากพี่ฟีและพี่ปูนไปแล้วค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวที่ห้ามพลาดสำหรับการกลับมาของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 11 ซึ่งในส่วนของประเภทยอดเยี่ยมนั้นได้มอบรางวัลไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพลง ละครซีรีส์และภาพยนตร์ บอกเลยว่าเมื่อปีที่แล้ววงการภาพยนตร์ไทยคึกคักมากๆเลยจริงๆค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่ได้สร้างปรากฏการณ์ตราตรึงใจใครหลายคน และทำ research มากว่า 5 ปี จนกลายเป็นภาพยนตร์ที่คว้า 2 รางวัลใหญ่จากคมชัดลึกอวอร์ดค่ะสำหรับภาพยนตร์ดอยบอยเล่าเรื่องราวของหนุ่มไทยใหญ่ที่ลี้ภัยมาอยู่ในเมืองไทย และได้คว้ารางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม เมื่อปีที่แล้วนั้น เราได้มีโอกาสพูดคุยกับทางด้านของนนทวัฒน์ซึ่งเป็นผู้เขียนบทและเป็นผู้กำกับในเรื่องนี้ด้วย ไปย้อนฟังความรู้สึกกว่าจะเป็นเรื่องนี้กลั่นกรองมายังไงบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ
ต้องขอบคุณสำหรับ Komchadluek อวอร์ดที่มันเป็นกำลังใจที่ดี มากๆให้ช่วยเห็นที่เห็นคุณค่าของมัน แล้วก็ช่วยให้มีกำลังใจที่จะทำ หนังต่อๆไปให้มันดีๆขึ้นไปครับ process เขียนบทจริงๆมันใช้เวลาทั้งหมด 5 ปีได้ฮะแล้วมันก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆ ก็ค่อยๆเก็บนู่นเก็บนี่มาเรื่อยๆฮะจน รู้สึกมันสมบูรณ์แล้วถึงเริ่มที่จะ หาทุนมาสร้าง ซึ่งก็ต้องขอบคุณที่มันได้สร้างขึ้นมาเพราะในเป็นหนังด้วยนะครับ message จริงๆก็คือเขาเรียกว่าไง โลกเราทุกวันนี้มันมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีความลื่นไหลเพิ่มมากขึ้น มันไม่มีขาวมีดำชัดเจน มัน มีความเทาๆ แล้วมันก็เขาเรียกว่าไง มันมีความลื่นไหลอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ อยากให้สังคมเราเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้ในความต่างยอมรับ การวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะก็คือให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ดูถูกแล้วก็เหยียดหยามกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
นอกจากบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้วนั้น ทางด้านของดอยบอยยังได้คว้ารางวัลในส่วนของนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมค่ะสำหรับอัดอวัตค่ะที่ได้สวมร่างเป็นหนุ่มไทยใหญ่ บอกเลยว่าหลายๆ คนอินไปตามๆกันเลยทีเดียว แต่กว่าจะแสดงเป็นหนุ่มไทยใหญ่ได้สมจริงนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ไปฟังเสียงความรู้สึกของอัดอวัตกันเลยค่ะ
และผู้ที่ได้รับรางวัลประเภทภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยม สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ คุณอัดอวัฒน์รัตนปินทะจากเรื่องดอยบอยค่ะ
ยินดีด้วยมาก ๆ ครับกับคุณอัดอวัฒน์ครับนี
ม่ พี่ที่เล่นเป็นเพื่อนในเรื่องอะครับ เขาเป็นคนไทยใหญ่ ใช่แล้วเราก็เรียนจากเขาอัดเสียงมาแล้วเราก็มานั่งแกะ แล้วก็นั่งฝึกพูดทุกวันทุกวันทุกวันครับ แล้วก็เป็นเกียรติที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของผู้ลี้ภัยชาวไทยใหญ่แล้วรวมไปถึงการเป็น sex worker เรารู้สึกว่าเราได้ใช้เสียงของเราในการพูดเรื่องพวกเขา ให้คนอื่นได้รับรู้ได้เข้าใจมากขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่มันมีความหมายมากๆ มันได้พูดผ่านอาชีพของเราในฐานะนักแสดงด้วย
บอกเลยนะครับว่าหนุ่มคนนี้คือเก่งอย่างมากเลยทีเดียว และก็ยินดีด้วยนะฮะกับดอยบอยที่คว้ารางวัลไปครับ
และทั้งหมดนี้นะคะคือข้อมูลข่าวสารที่เรามาอัปเดตกันพบกันใหม่ค่ะ กับทางหน้าจอเลชั่นทีวีเวลาเดิมวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ